ธานีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ดูแลพี่น้องอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่โควิดมาแล้วครับ ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเราครับในเขตนี้ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สสศุภชัยนพขำ ด้วยความห่วงใยพี่น้องเราในเขตนี้ครับ
จ๋าหนักนะอุ้มนะจ๊ะอุ้มนะจ๊ะ
ในอำเภอสามโคกนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ครับ
ช่วยยายหน่อยช่วยยายหน่อย ช่วยยาย
2-3 วันก็ครบเลยฝั่งนู้นตะวันตกครบไปแล้วครับตั้งแต่นู่นเลยครับ
หน่อย นายกมานายก
ตั้งแต่ท้ายเกาะมาถึงนี่ครับบางโพเลย
สวัสดีครับ ได้แล้วใช่ไหมครับจ้า
อันนี้สองสองขับเองเลยเหรอคะ
ครับวันนี้พอดีลูกน้องติดงานนิดนึงครับก็เลยต้องขับเอง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายย่าสวัสดีจ้า
วันนี้แจกที่หมู่ไหนบ้างคะ
วันนี้แจกที่ตำบลเชียงรากใหญ่หมู่ 6กับหมู่ 7ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้รับความเดือดร้อนครับ สองหมู่ก็ประมาณ250ครัวเรือนได้ครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวัสดีครับ
อืม อืมตอนนี้แจกไปประมาณเท่าไหร่แล้วอะคะ
เมื่อกี้ประมาณน่าจะสัก90หลังคาเรือน90ถุงน่าจะได้นะครับ
อืมแล้วช่วง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยวันนี้น้ำลงเนี่ยตอนนี้น้ำลงอยู่เห็นไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ดูได้เลย เนี่ยตอนนี้น้ำลงเนี่ย ก็เรียงกระสอบทรายไว้หมดเลยเห็นไหม เพราะว่าเมื่อ2 วันทะเลหนุนน้ำเกือบจะข้ามมาฝั่งนี้
อ๋อ
น้ำเกือบจะมาข้ามมาฝั่งทิศตะวันตกนะครับ
อ๋อที่ผ่านมานี่แจกไปกี่ตำบลแล้วอะคะ
ก็ตำบล ท้ายเกาะตำบล บางกระบือตำบลคลองควายสามโคก กระแชงบางโพเหนือแจกฝั่งทิศตะวันตกอ่ะ แจกหมดแล้วครับวันนี้ก็
มันรวมที่ว่าแจกไปทั้งหมดแล้วอะประมาณกี่ชุดอะคะ
น่าจะประมาณสัก 2,500 ครัวเรือนน่าจะได้นะครับ 2,500 ครัวเรือน
อันนี้คือชาวบ้านที่ว่าน้ำท่วมทั้งหมดเลย
ใช่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอสามโคกทั้งหมดเลยครับ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในอำเภอสามโคกครับ
แล้วคือต่อไปนี่เราจะไปแจกที่ไหนอะคะ
มาแจกของหมู่ 7เชียงรากใหญ่ครับหมู่ 7ตำบลเชียงรากใหญ่ ซึ่งชาวบ้านเขาก็กำลังก่อกระสอบทรายเนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ยฝั่งทิศตะวันตกขวามือผมเนี่ยจะท่วมหมดท่วมทุกหลังคาเรือนเลย เพราะเราอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถุงทรายกระสอบทรายกันตรงนี้นะครับ คือวันนี้ลูกน้องเมื่อเช้าไปติดภารกิจทีนี้ผมนัดชาวบ้านไว้ประมาณ 9:30 10 โมงกลัวมาไม่ทันแล้วชาวบ้านจะรอกันเยอะเดี๋ยวเขาจะ
เออ วันนี้ก็เลยมาขับเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอ๊ะสสนัดแล้วยังไม่มาพอดีอากาศมันร้อนนะครับเราเกรงใจเขาผมก็เลยมาเองครับ
พร้อมด้วยทีมงานให้
นี่ชาวบ้านก็
สจใหญ่นะครับวันนี้ก็มาด้วยนะครับ พร้อมด้วยท่านนายกนะครับวันนี้ก็ห่วง ต้องห่วงของเรามีพอครับ ครับของเรามีพอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทยอยมาก็ได้ครับ เพราะว่าของเราเยอะครับอย่าให้เป็นภาพเหมือนเมื่อวานเพราะสำโคกนะครับเชียงรากใหญ่นะครับได้รับ ความเดือดร้อนจากอุทกภัยในปีนี้ครับน้ำมันมาไวครับมันมาไว ครับเจ้าบ้านเราปทุมธานีครับไม่ต้องห่วงภัยน้ำท่วมในปีนี้นะครับ รับไปเลยครับคนละชุดนะครับบ้านละชุดบ้านละชุดบ้านละชุดนะครับปัดหนึ่งใบ ตั้งแต่โควิดมาแล้วครับเราดูแลครับจะเป็นพ่นยาก็ดีแจกเจลก็ดีนะครับแจกแมสก็ดีนะครับจะเป็นงานอื่นต่างๆครับสสไม่เคยทอดทิ้งครับ2 ปีกว่าๆมานี้ครับ นะครับตั้งแต่นะครับ20 ปีกว่าๆแล้วครับท่านสสศุภชัย นพขำไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเลยครับ ทุกงานครับ ถ้ารู้เราก็จะมาเดือดร้อนเราก็จะมานะครับเพราะว่าเราพี่น้องกันคนปทุมธานีไม่ทิ้งกันแน่นอนท่านเดือดร้อนเราก็ต้องดูแลนี่ครับทีมงานของพรรคเพื่อไทยใจหนึ่งเดียว ไปถึงแน่นอนครับวันนี้ทีมงานครับ
ข้างในนี่ท่วมสูงไหมคะ
อะไรครับ
ข้างในท่วมสูงไหมคะ
สูงครับ
สูงประมาณไหนอะคะ
ก็เข้าเอวฮะ
โอ้
เนี่ยตามถนนเนี่ย
ธรรมดามัน เนี่ยมันเริ่มลง
อ๋อตอนนี้คือน้ำลงแล้ว
ที่บ้านหน้าอกเพราะบ้านอยู่ริมแม่น้ำ
อ๋อ
ในบ้านอย่างนี้ไอ้ทางเดินเนี่ยถนนเนี่ยแค่
แต่คือตอนนี้คือน้ำลงแล้วใช่ไหมคะ
น้ำลงครับ
จะขึ้นกลางคืน
อ๋อกลาง
ขึ้นฮะ